ครับวันนี้ก็มาที่ ยามาฮ่า TTX เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมา ทดลองใช้นะครับ การวิเคราะห์นะครับ แล้วก็การดูค่าสดของ รถ ยามาฮ่า รุ่นที่ใช้สายสัญญาณแบบ K-line นะครับ ด้วย Docter API อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อวานนี้เข้าแล้วสื่อสารไม่ได้ เราก็ไปสอบถามสูตรมาเรียบร้อยแล้วครับว่าเข้าอย่างไรถึงจะเข้าได้ วันนี้มาดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกครับต้องไปหาสาย K-line ของ ยามาฮ่า TTX นะครับ จะเป็นสายที่ต่อคู่กันแบบนี้เลยนะครับ สายสีเขียวอ่อนๆนะครับ ด้านที่เราจะนำเข้ามาวิเคราะห์ก็คือด้านที่เป็นตัวผู้นะครับ เนื่องจากสายมันอยู่ด้านล่างนะครับ เราก็จะใช้ในส่วนของ สายพ่วงออกไปนะครับ เราจะคีบแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เข้ามาในส่วนของสายวิเคราะห์ชนิด K-line ของ ยามาฮ่า นะครับ ก็จะต่อลักษณะแบบนี้ แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ เราก็ต้องใส่ให้ถูกขั้วเนาะ ใส่ขั้วบวกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ ย้ำเลยนะครับว่า ในส่วนของการเชื่อมต่อนะครับ ต้องใช้แบตเตอรี่ของรถจักรยานยนต์ จะไม่ให้นำเอาแบตเตอรี่ภายนอกมาใช้นะครับ เพราะว่ามันจะส่งผลทำให้การเข้าระบบเข้าไม่ได้นะครับ จากนั้นเราก็ไปเลือกในส่วนของ ยามาฮ่านะครับ แล้วก็เข้ารุ่น standard นะครับอ่าโอเค เข้า standard แล้วก็ในส่วนของ monitoring ครับ จากนั้นเราก็ทำการเปิดสวิตช์กุญแจครับ เปิดสวิตช์กุญแจแล้วนะครับ แล้วก็กด enter เข้าไป นะครับ ก็อยู่การ connect นะครับ ถ้ายัง connect ไม่ได้ก็ปิดสวิตช์กุญแจ แล้วก็ on อีกครั้งหนึ่งครับ ก็จะเข้าได้นะครับ นี่ครับ เข้าค่าสดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ลองไล่ดูครับ ค่าต่างๆขึ้นมาหมดแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะตรวจสอบได้นะครับ ทีนี้เราลองสตาร์ทดูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนะครับ ตอนนี้เราทำการสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ นี่ครับ รอบเครื่องขึ้นนะครับ อี ซี ที ขึ้นนะครับ ไอ เอ ที มีแน่นอนนะครับ เอ พี เอส นะครับ Speed นะครับ Throttle นะครับ Throttle ตัวนี้เป็นโวลต์นะครับ โอ ทู ก็เป็นโวลต์นะครับ ไอ เอ พี ก็เป็น เค พี เอ นะครับ กิโลปาสคาลนะครับ แรงดันบรรยากาศเนาะ แล้วก็มุมครับลองเราเราเปลี่ยนมันมันเร็วไหมครับ อ่าได้บิดคันเร่งปุ๊บนะครับ ค่ามีการเปลี่ยนแปลงมุมองศามีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือ no found นะครับ ก็คือไม่เจอโค้ดนะครับ ไม่เจอโค้ดเนาะ อ่าก็ กดมาใหม่ เราไปดูอย่างอื่นครับ analysis นะครับ analysis ดูสิ อ่าก็กด up down นะครับมันอ่านอยู่ตอนนี้อ้าว unknown ครับ แปลว่าไม่มีนะครับ ถ้า up up นี่ก็จะเป็นในส่วน exit ออกนะครับ แล้วก็ไปที่ special function มีอะไรให้บ้างครับ นี้คีย์ก็ reading ครับ ก็มีค่า mix นะครับ เหมือนการปรับโหมดหรือเปล่านะครับ บวกหนึ่งบวกสองไปนะครับ นี่คือส่วนผสม สามารถปรับส่วนผสมได้สำหรับ หัวฉีดนะครับ อ่ะ โอเคครับ แล้วก็ N เมนูใช่ไหมเมนู exit ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในการใช้ เอ พี ไอ สำหรับรถจักรยานยนต์ Honda นะครับ